ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นใหญ่ เนี่ยนะวิธีคิดของศาลรัฐธรรมนูญนะคุณจะอ้างว่าคุณคิดยังไงก็แล้วแต่คุณจะอ้างว่าผิดจริยธรรมคุณจะอ้างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่ บอกแล้วว่าศาลนี้เนี่ยนะศาลนี้มันไม่ใช่ใช้หลักนิตินัยอย่างเดียวมันไม่ใช่ใช้แค่เรื่องกฎหมายอย่างเดียว ศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลพิเศษนะครับที่เรียกว่าเป็นองค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลพิเศษ ดังนั้นเนี่ยนะถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาในวันที่ 29 นี้บอกให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเนี่ย ก็เท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้วินิจฉัยโดยยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักแต่วินิจฉัยไปตามธงที่พรรคน้ำเงินต้องการวินิจฉัยไปตามธงที่ฮุนเซนต้องการไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะแก้ตัวยังไงนะไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะแก้ตัวยังไงแต่ผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะไปตรงกับสิ่งที่พรรค น้ำเงินต้องการมันก็จะไปตรงกับสิ่งที่ฮุนเซนต้องการและไอ้อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญของไทยหรือของเขมรนะ ไอ้อย่างนี้เรียกได้อย่างเดียวคือศาลรัฐธรรมนูญของเขมรของฮุนเซน และก็เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือศาลรัฐธรรมนูญของเนห้อย ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญวันนี้วันที่ 29เนี่ยที่วันนี้มึงอ้างแค่เรื่องจริยธรรมไอ้เรื่องจริยธรรมมึงไม่ต้องพูดเลยวันนี้ในประเทศนี้อย่าเอาเรื่องจริยธรรมมาพูดเลยไอ้พวกแต่งไอ้แต่งตัวหล่อๆไอ้พวกที่เป็นนะไอ้อยู่ระดับสูงนะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้างมึงไปดูเถอะลึกๆจริงๆแล้วไอ้เรื่องจริยธรรมไม่มีหรอกนะและวันนี้เนี่ยนะไอ้สามปอมันมีจริยธรรมเหรอประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่มา 8-9 ปีมันมีจริยธรรมเหรอนะมันรู้จักคำว่าจริยธรรมเหรอแล้วก็วันนี้ที่ออกมาถามผมว่านะทักษิณนะ อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะได้ข่าวมาเขาบอกว่าวันนี้ข่าวรั่วมาแล้วว่าวันที่ 29นี่อุ๊งอิ๊งนะเสร็จแน่อุ๊งอิ๊งไปต่อไม่ได้เลย ท่านผู้ฟังครับผมตอบท่านไปหลายครั้งแล้วนะ ท่านมาถามผมให้ผมฟันธงเนี่ยผมฟันธงไม่ได้หรอกนะผมไม่ใช่ไอ้จ๊ะแม่งที่ชอบฟันธงแล้วก็เสร็จแล้วก็ผิดตลอดเลยนะ ผมไม่ใช่ไอ้จ๊ะผมไม่ฟันธงแต่ผมบอกองค์ประกอบ ผมบอกองค์ประกอบของระบบการปกครองระบบนี้และผมเตือนกันไว้แล้ว ว่าทักษิณรอดนะทักษิณรอดจากคดี112ท่านก็อย่าได้ลิงโลดใจนะอย่าได้ลิงโลดใจบางคนบอกว่านี่แหละฟ้าเปิดแล้วนะไม่รู้แปลความหมายเอาเองเขาบอกว่าฟ้าเปิดแล้วเขาว่างั้น และมีคนหนึ่งโทรมาหาผมนะโทรมาหาผม บอกว่าฟ้าเปิดแล้วหลวงตา ผมบอกว่าอะไรเหรอฟ้าเปิดแล้วเพราะทักษิณรอดแล้ว112ผมก็เฉยๆผมก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่ผมก็เตือนท่านแล้วนะ ทักษิณรอดจาก112เนี่ยมันอาจจะเป็นกลลวงก็ได้นะ112รอดไปเนี่ยนะก็เห็นไหมนะถ้าทักษิณไม่ผิดทักษิณก็รอด และต่อไปเนี่ยนะ เอานะแพทองธารออกเนี่ยจะไปบอกว่าเนี่ยแกล้งแพทองธารหรือแกล้งอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้นะเพราะวันก่อนเนี่ยนะวันก่อนเนี่ยยังให้ทักษิณรอดเลยแล้ววันนี้นะอุ๊งอิ๊งไม่รอดเนี่ยจะมาบอกว่านะ แกล้งอุ๊งอิ๊งไม่ได้นะ แต่ผมตอบได้เลยว่าถ้าอุ๊งอิ๊งไม่รอดและ มีอยู่2ประเด็น ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่รอดคราวนี้ ก็เพราะว่านะ
This is a dangerous
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับ
groups that we're dealing with now.
ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นใหญ่ เนี่ยนะวิธีคิดของศาลรัฐธรรมนูญนะคุณจะอ้างว่าคุณคิดยังไงก็แล้วแต่คุณจะอ้างว่าผิดจริยธรรมคุณจะอ้างงี้อะไรก็แล้วแต่บอกแล้วว่าศาลนี้เนี่ยนะศาลนี้มันไม่ใช่ใช้หลักนิตินัยอย่างเดียวมันไม่ใช่ใช้แค่เรื่องกฎหมายอย่างเดียว ศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลพิเศษนะครับที่เรียกว่าเป็นองค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลพิเศษ มี ในการวินิจฉัย เกี่ยวกับเรื่องที่นะรับไปพิจารณาเนี่ย เขาจะต้องวินิจฉัยเรื่องการเมืองควบคู่กับเรื่องกฎหมาย นะครับ มันมีทั้งเรื่องการเมืองและเรื่องกฎหมายข้อกฎหมายต้องพิจารณาและคำตอบสุดท้ายก็คือว่า จะให้มันมีผลอย่างไรนะครับจะให้มีผลอย่างไรมันต้องขึ้นอยู่กับว่าผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติสูงสุดและอันนั้นคือข้อวินิจฉัยที่ถูกต้อง ไม่ใช่คุณจะไปอ้างกฎหมาย นี่หลายคนยังไม่เข้าใจนะครับขอบคุณนะคุณสโรชาสายบัว บางคนยังไม่เข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะเขาจะต้องตัดสินตามกฎหมายไม่ใช่ครับ ท่านโปรดฟังเอาไว้ผมไม่ผิดหรอกครับผมไม่ต้องเป็นนักกฎหมายสอนกฎหมายในมหาลัยหรอกครับแต่สิ่งที่ผมจะพูดยืนยันกับท่านวันนี้ไม่ผิดแน่นอนทั้งเรื่องหลักการข้อเท็จจริงทั้งโลกลักษณะของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาใช้หลักการปกครองหรือว่าหลักการทางการเมืองการปกครองคู่กับหลักการทางกฎหมายคือใช้ทั้งข้อกฎหมายและใช้ทั้งข้อการเมืองนะครับ เขาใช้ทั้งการเมืองและใช้ทั้งกฎหมายมาพิจารณากันเอาสองหลักการเนี้ยมาร่วมกันมาพิจารณา การที่จะตัดสินการที่จะวินิจฉัยออกมาเนี่ยเขาจะต้องวินิจฉัยออกมาให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาตินั่นคือลักษณะคำวินิจฉัยหรือจะเรียกว่าคำพิพากษาก็ได้นะแต่เขาไม่เรียกคำพิพากษา เขาเรียกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องรักษาผลประโยชน์ไว้ให้กับประเทศชาติและประชาชนให้สูงสุด ไม่ใช่ว่าจะไปอ้างกฎหมายมาถึงตัดสินว่ากฎหมายมันผิดกฎหมายอย่างนี้ผิดกฎหมายจริยธรรมและเอานายกออกนะถ้าคุณตัดสินอย่างนั้นนั่นไม่ใช่ลักษณะหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญจริงๆเนี่ยนะครับเขายึดหลักการทั้งการเมืองการปกครองและกฎหมายผสมกันเข้าไปและกลั่นกรองออกมาให้มีประโยชน์สูงสุดบางครั้งนะมันอาจจะผิดกฎหมายแต่ดูแล้วนะการปกครองการเมืองการปกครองมันไม่ผิดมันทำให้เกิดประโยชน์ในการบริหารประเทศมันทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศดังนั้นถึงแม้ผิดกฎหมายเขาก็บอกว่าไม่ผิดนะไม่ผิดเพราะอะไรเพราะว่านะมันเป็นเรื่องที่นะใช้นโยบายนโยบายมันอยู่เหนือทุกอย่างครับนโยบายขึ้นอยู่กับอะไรนโยบายขึ้นอยู่กับประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดถ้านโยบายนั้นทำให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเขาก็เอาไปหักล้างในข้อกฎหมายได้ นะถึงแม้ว่าจะนะมันผิดต่อข้อกฎหมายนั้น เหมือนกับว่าคุณทำผิดกฎหมายยังรอลงอาญาได้นะครับ หรือว่านะ ไม่มีเจตนา ก็ยังไม่ผิดทั้งที่ทำไปแล้วนั่นแหละเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันถ้าดูแล้วว่านะสิ่งที่อุ๊งอิ๊งทำนั้นเนี่ยนะครับทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติจำเป็นต้องพูดอย่างนั้นเนี่ย จำเป็นต้องพูดอย่างนั้นเนี่ยเพื่อไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงไม่ต้องการให้เกิดความกระทบให้สูญเสียนะและก็ประเทศไทยก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะแค่คำพูดคนก็รู้สึกไม่ดีใช่อุ๊งอิ๊งพูดอย่างนั้นคนฟังก็รู้สึกไม่ดีแต่อุ๊งอิ๊งก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนอกจากขอโทษแล้วก็ ผมฟังทุกคำพูดนะอยากจะเอาอะไรอยากให้ทำอะไรขอให้บอกแต่ว่านะยังต้องไปประชุมสภาความมั่นคงต้องประชุมฝ่ายความมั่นคงคือทุกอย่างเนี่ยนะครับอุ๊งอิ๊งไม่ได้บอกว่าฉันจะประเคนประเทศไทยไปให้ฮุนเซนเลยไม่ใช่แต่เจตนาเขาให้ดูเจตนาของนายกเนี่ยนะเขาเรียกว่าการเมืองการปกครองเนี่ยการเมืองของนายกอุ๊งอิ๊งที่พูดกับฮุนเซนนั้นเนี่ยนะครับและวันนี้ที่เขาไปร้องในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเจตนาที่ไม่ต้องการให้เกิดเรื่องเกิดราวต้องการสันติและต้องการหาทางแก้ปัญหาด้วยความละมุนละม่อม แต่เนื่องจากว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับมันมีแผนร้ายไอเดียมันหักหลังคนมาทั่วตั้งแต่ยุคแรกตั้งแต่มันหักหลังพลพตมาแล้วและวันนี้มันก็ใช้แผนเดิมนะแผนลูกไม้เก่าๆแผนนักเลงโบราณของฮุนเซนเนี่ยนะครับก็มาปล่อยคลิปนะแล้วก็มานะมาให้พรรคน้ำเงินมาให้พรรคไหนต่อพรรคไหนมาให้พวกเขาเนี่ยนะช่วยกันนะมากระทุ้งมาสกัดกั้นรัฐบาลนี้เพื่อที่จะนโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับนะคาสิโนที่เกี่ยวกับไอ้คอลเซ็นเตอร์ในเขมรจะได้ไปต่อ ดังนั้นเนี่ยนะถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาในวันที่ 29 นี้บอกให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเนี่ย ก็เท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้วินิจฉัยโดยยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักแต่วินิจฉัยไปตามธงที่พรรคน้ำเงินต้องการวินิจฉัยไปตามธงที่ฮุนเซนต้องการไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะแก้ตัวยังไงนะไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะแก้ตัวยังไงแต่ผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะไปตรงกับสิ่งที่พรรค น้ำเงินต้องการมันก็จะไปตรงกับสิ่งที่ฮุนเซนต้องการและไอ้อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญของไทยหรือของเขมรนะ ไอ้อย่างนี้เรียกได้อย่างเดียวคือศาลรัฐธรรมนูญของเขมรของฮุนเซน แล้วก็เรียกอีกชื่อนึงก็คือศาลรัฐธรรมนูญของเนห้อย ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญวันนี้วันที่ 29 เนี่ย คุณพิพากษาคุณวินิจฉัยออกมายังไงเนี่ยมันจะให้คำตอบ ถ้าวินิจฉัยอุ๊งอิ๊งรอดก็หมายความว่าคุณยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก แต่ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่รอดคุณก็ยึดเอาผลประโยชน์ของเนห้อยเนวินพรรคภูมิใจไทยเป็นหลักคุณยึดเอาผลประโยชน์ของฮุนเซนเป็นหลักและคุณจะมีเอี่ยวตรงนั้นหรือไม่ก็ไปคิดดูเอาเองเนี่ยผมพูดตรงๆอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ผมมองและผมมองไม่ผิดด้วย ท่านเชื่อผมเถอะผมไม่ได้มองด้วยความอคติผมบอกแล้วผมเป็นศัตรูกับศาลรัฐธรรมนูญไปตลอดชาติเพราะศาลรัฐธรรมนูญเลยระบอบเผด็จการไอ้พวก9ตัวที่มาเนี่ยมันมาจากพวกคณะรัฐประหารมันมาจากพวกกะเลวราชไอ้พวกที่หากินนะกับคาสิโนในเขมรทั้งนั้นที่ตั้งมันขึ้นมานะมันไม่ได้เป็นเจ้าของคาสิโนก็จริงไอ้พวกเนี้ยแต่ไอ้พวกเจ้าของคาสิโนโน่นนะ ไอ้ตามชายแดนเขมรเนี่ยมันมีเอี่ยวมาเข้ามาเกี่ยวข้องกันทั้งนั้นและโดยเฉพาะเนี่ยนะโดยเฉพาะพรรคสีน้ำเงินเนี่ย และทีนี้พรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะกับไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะไอ้สามปกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วไม่เห็นเลยคดีของพรรคน้ำเงินเนี่ยนะมันไปถึงไหนทักทีแต่พอคดีคนอื่นโดยเฉพาะอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะรีบรับเรื่องเสร็จแล้วสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ เนี่ยคิดดูแล้วกันเรื่องแค่นี้เนี่ยวันนี้มันพิสูจน์ได้แล้วว่านะไอ้สวที่ไปร้องเนี่ยก็คือสวที่ถูกนะ ถูกรัฐบาลเนี่ยนะจัดการว่าเรื่องหัวสว และมันก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญไอ้ศาลรัฐธรรมนูญก็รับเรื่องเสร็จแล้วสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เลยยังไม่ได้ไต่สวนยังไม่ได้สอบสวนยังไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรทั้งหมดเลยอุ๊งอิ๊งก็ยังไม่ได้ให้ปากคำอะไรเลยแต่สั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ถ้าสั่งนายหมานายแมวสั่งเสมียนผมไม่ว่าไอ้นี่สั่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ไอ้แค่นี้แหละผมก็รับไม่ได้แล้ว ไอ้แค่การกระทำของไอ้ศาลรัฐธรรมนูญ ที่รับเรื่องอุ๊งอิ๊งและสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอันนี้เนี่ยผมถือว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่เป็นศาลรัฐธรรมนูญของพรรคภูมิใจไทยไปแล้วผมถือว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่เป็นศาลรัฐธรรมนูญของฮุนเซนไปแล้ว เพราะระหว่างนายกเขากำลังสู้กับฮุนเซนนายกเขากำลังสู้กับหัวนะหัวสวนายกเขากำลังสู้กับงาบเขากระโดงนายกเขากำลังสู้กับทำรันเวย์เครื่องบินในที่สาธารณะในที่สปก.แต่ดันมึงมาสั่งให้นายกยุติปฏิบัติหน้าที่วันนี้มึงอ้างแค่เรื่องจริยธรรมไอ้เรื่องจริยธรรมมึงไม่ต้องพูดเลยวันนี้ในประเทศนี้อย่าเอาเรื่องจริยธรรมมาพูดเลยไอ้พวกแต่งไอ้แต่งตัวหล่อๆไอ้พวกที่เป็นนะไอ้อยู่ระดับสูงนะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้างมึงไปดูเถอะลึกๆจริงๆแล้วไอ้เรื่องจริยธรรมไม่มีหรอกนะและวันนี้เนี่ยนะไอ้สามปอมันมีจริยธรรมเหรอประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่มา8-9 ปีมันมีจริยธรรมเหรอเนี่ยมันรู้จักคำว่าจริยธรรมเหรอ